มาแต่งหน้าเป็นผีกัน
วันนี้ค่ะเราจะมาถ่ายแบบวันฮาโลวีนกันจ้ะ
มาถึงเราก็ใส่คอนแทคเลนส์กันนะจ๊ะ เปลี่ยนสีตาไปก่อนเลยแล้วนี่ค่ะสีฟ้าน้ำทะเลสวยงามหลังจากมาลบคิ้วค่ะ แล้วก็เริ่มลงรองพื้นจ้านี่ลงไปสักพักก็คือขาวทั่วใบหน้าเลยอุ้ยหลังจากนั้นก็จะมากลบคิ้วกันจ้าลบคิ้วเรียบร้อยแล้ว มาดูคนอื่นว่าคนอื่นแต่งเป็นอะไรกันพี่อันแต่งเป็นชักกี้นะนี่เริ่มแต่งตาแล้วsmoke เข้าไป บัดเข้าไปบัดเข้าไปมาดูแม่นาเดียหน่อยโอ้โหวาดแขนใหม่ขึ้นแขนใหม่กระดูกใหญ่มาก รู้เลยนี่ต่อจ้าช่างเริ่มลุมนะเริ่มวาดหน้าแล้วนะหลังจากที่แบบไปดูคนอื่นแต่งหน้าเสร็จเริ่มวาดหน้าตัวเองมาดูซิจะเป็นตัวอะไรนะ ข้างหลังอ่ะอุ้ยเหมือนมาก หลังจากนั้นก็ไปเปลี่ยนชุดจ้าชุดเราก็สวยงามนะจ้าจัดเต็มเลยจ้า แล้วก็มาใส่วิกจ้าทำผมต่อจ้ายังไม่จบจ้าตั้งแต่บ่ายโมงจน4 โมงเย็นเลยจ้าการแต่งตัวเริ่มมาผมมาสีทองจ้าโอ้เป็นฝรั่งแน่นอนผีทองอย่างนี้เริ่มจัดแต่งทรงวิกแล้วเอาปิดคิ้วหมดเลยนะจ๊ะ มาดูคนอื่นบ้างนี่ทายซิว่าเป็นใครนะจ๊ะลองทายมาพิมพ์มาเร็วอันนี้ ลองแกล้งคอมเมนต์มาซิว่าใครแต่งเป็นอะไรบ้าง
และนี่ ฟินแอนนาเบลค่ะ
น่ารักไหมคะ น่ารักไหมคะ